สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหำน้อย Channel ตอนนี้เราอยู่ที่บ้านหนองจิกครับ อำเภออุทุมพรพิสัยศรีสะเกษมื้อนี้มาเบิ่งหมอลำกับสาวน้อยเพชรบ้านแพง งานเจ้าของมีมาอยู่งานเด้มาเบิ่งหมอลำเสยมึนแฮง
ดื้อแห้งว่ะ
งานงานเจ้าของมีบ่อยู่เบิ่งบ่เฮ็ดงานใส่เขามาเบิ่งไหลเบิ่งหมอลำเสยโอ้ย เดี๋ยวเมียจะเห็นเมียจะหายด้วยนี่
บ่ได้ซื้อเขาบ่แต่บ่เบิ่งให้เบิ่งแหน่
มาค้ามาได้บ่
เดี๋ยวหากินอีกกัน
ใครอ่ะ อ๋อ ไอ้สันไปไหนมาบ่
จังหวะ สู้สู้สู้
สวัสดีครับผม
ยังคะกำลังไลฟ์สดนะคะ
อาจารย์ผม
ฮะ
ฮะ ยังฉันไม่เห็น
คนไหม
สิบสาม ขับขับไปที่ยังนี่
จังหวะ
ให้บัตร
ขับขับมาแล้ว
ให้บัตรแล้ว
ยืมไปมึง
ยัง
ยืมเงินหน่อยนึง
มีแต่สแกนสแกนเอา
สแกนสแกนได้ยังบ่
สแกนเอา
ซื้อบัตรเพื่อสิมาถ่ายคลิปแล้วก็เมื่อ ถ่ายข้างนอกกินเจ้า ต้องเขากันนะ สแกนได้ไหมครับ
ร้อยค่ะ
สสแกนได้ปะ
ไม่ได้ค่ะ
นี่บ่ละเกม ไม่
บ่มี
ได้สิเขา
ไม่ใช่ปั๊มปั๊มฝั่งนู้นค่ะ ปั๊มทางเขา ปั๊มทางเขาก็มีเสือขาวน่ะ อันแล้วบอมีเงินสดบอก
บ่มีครับ
โอ้ยไปสแกนแล้วก็หลังค่ะ เขาสิเสียค่ะเขาสิหายบ่มันสแกนก็ได้
สแกนบ่ได้ ถ้าสิได้เข้าไปเนี่ย
เกมครับ
เออข้างนอก
ทำงานตัวเองครับ
ก็น่าจะกดเงินมาเว้ย
ไม่ไทย
บ่มีสแกนบ่ได้
ไปขอสแกนกับร้านค่ะคนที่สแกน
สแกนก็กรีดบ่ท่านไหนบ่เนาะ
ที่ไทยอยู่
สแกนนะ
แสดงเงินสดบ่
มีบ่ลอยลอยนึงเลยบ่ เออลอยนี่ก็ได้เออเออโอเคโอเค เดี๋ยวเขากันนะ
โอ้เห็นหยังก็สิพอกันอยู่มี
เดี๋ยวมือเดี๋ยวเดี๋ยวมากดให้เออ ครับ ซื้อบัตรเพื่อจะมาถ่ายคลิปเซ็กซ่าแล้วก็สิกลับบ้านครับบ่ได้เบิ่งนี่นี่บ่ได้ซื้อบัตรเบิ่งนี่นี่ซื้อบัตรมาถ่ายคลิปเพื่อสิกลับ
อย่าพอออกไว้เด้อ
เป็นหยัง
มาหาเข่าไปข้างหลังได้ เดี๋ยวเขาสิย่างไป
เอาเอาเอาหลุมมาฝากไง
ฮะ
เอาหลุมมาฝากไง
ลุงมาฝาก โอ้ พื้นที่อย่างกว้างนะครับพี่น้องครับ เช็คซาวกระเดือง เออ นี่ นี่ นี่กังอยู่นี่ อืม เซ็กเซ็กเซ็กสาวกลองสุดยอด
คุ้มมาละคุ้มแล้วร้อยหนึง อีนี่คุ้มเขาคุ้มแล้วได้ร้อยหนึง
บ่
คุ้มแล้ว
บ่บ่ไทยเห็นบ่
นะ
บ่ไทยเห็นบ่
เคยคุ้มแล้วร้อยหนึง พี่น้องทั้งคุณ
ตอนนี้คนเริ่มทยอยมาแล้วครับ เริ่มทยอยกันเข้ามาเรื่อยๆแล้ว หน้าหาดสาดเต็มหมด บัตรหนึ่งร้อยบาทครับวันนี้ บ้านหนองจิกตำบลขยุงอำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษ อ่าสิครับใส่แพร่ แพร่ล้านปูเลย <laughs> ปูผาล้านเล่นวัน ปั้นจะมาปั้นมาจะตาเขาครับ เอาครับพี่น้องคลิปนี้ก็เก็บภาพบรรยากาศ มาให้เบิ่งเดี๋ยวพบกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ